สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลนะคะ นายกแถลงมติคลายล็อกลดพื้นที่สีส้ม สี่สิบสี่ จังหวัด จากแถลงคลายล็อกมาตรการอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ เตรียมความพร้อมกับการเปิดประเทศ ย้ำ สายด่วนต้องเตรียมให้ข้อมูลประชาชน ขณะที่สคบกำหนดมาตรการสาธารณสุขช่วงเทศกาลตรุษจีน ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ กำชับทุกหน่วยงาน เตรียมพร้อมรับการเปิดประเทศ ย้ำ สายด่วนต้องพร้อมให้ข้อมูลประชาชน ขณะที่สคบนะคะ กำหนดมาตรการสาธารณสุขช่วงเทศกาลตรุษจีน เปิดรับลงทะเบียน Thailand Pass ในรูปแบบ Test and Go สำหรับคนไทยและต่างชาตินะคะ เริ่ม หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผ่านระบบการประชุมทางไกล โดยมติที่ประชุมสคบที่สำคัญมีดังนี้นะคะ หนึ่ง เห็นชอบการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปดังนี้ พื้นที่ควบคุมนะคะ สีส้ม สี่สิบสี่ จังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังสูง สีเหลือง ยี่สิบห้า จังหวัด และพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว แปด จังหวัด และที่สำคัญนะคะ ไม่ขยายระยะเวลา Work from Home ให้เป็นไปตามความเหมาะสม และการพิจารณาของแต่ละหน่วยงาน พื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวและพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะคะ โดยจำกัดเวลาในการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านอาหารไม่เกิน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ ห้า ทุ่มนะคะ และเป็นร้านอาหารที่ผ่าน เอส เอช เอ บวกหรือ Thai Stop Service โควิด ทู Plus นะคะ เท่านั้น และตามมาตรการ โควิด Free Setting อีกทั้งนะคะ ยังปรับรูปแบบและลดวันกักตัวสำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อเป็น กักตัว เจ็ด วัน สังเกตอาการอีก สาม วันนะคะ ตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค มาตรการต่อมานะคะ เห็นชอบการปรับมาตรการป้องกันโรคสำหรับการเดินทางเข้าราชอาณาจักรค่ะ เปิดรับลงทะเบียน Thailand Pass สำหรับผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรในรูปแบบ Test and Go สำหรับคนไทยและต่างชาตินะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ โดยไม่กำหนดประเทศต้นทาง และปรับมาตรการควบคุมโรคสำหรับการเดินทางเข้าราชอาณาจักรไทย เพิ่มเติมการรับลงทะเบียน Thailand Pass พื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว Sandbox ได้แก่จังหวัดชลบุรีนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอบางละมุง เมืองพัทยา อำเภอศรีราชา อำเภอเกาะสีชัง อำเภอสัตหีบ เฉพาะตำบลนาจอมเทียน ตำบลบางเส และจังหวัดตราดนะคะ โดยเฉพาะเกาะช้างค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ การเปิดให้เดินทางเชื่อมโยงในกลุ่มพื้นที่จังหวัดภูเก็ต กระบี่ พังงา สุราษฎร์ธานี เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า ได้ในช่วง เจ็ด วันแรก ข้อสามนะคะ มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรค่ะ ออกไปอีกสองเดือนเป็นคราวที่สิบหก ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ โดยในตอนท้ายนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายค่ะ ที่ให้ความร่วมมือและเข้าใจในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในวันนี้นะคะ ทั้งเศรษฐกิจสังคม การเมือง และโควิดค่ะ หลายสิ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย ยืนยันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวโครงการสคบคลายล็อกลดพื้นที่สีส้มเหลือสิบสี่จังหวัดที่เรานำมาฝากกันยังไงต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ